สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันเหมือนเดิมนะคะ เจ้าของรีวิว EP ที่ 11 นะคะ เย้
ครับผมศูนย์รวมรถยนต์มือสองนะครับคุณภาพเกรด A นะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับผม
ค่ะวันนี้นะคะเรามีทั้งแบรนด์หลักและก็แบรนด์รองให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะว่าแตกต่างกันประมาณไหนนะคะสำหรับ
ครับ
มีทั้งเช่นโตโยต้านะคะตัวนี้เป็นรีโวนะคะตัวนี้เป็นปี 2015 นะคะตัวนี้
ครับวันนี้มี
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
วันนี้เรามีรถกระบะเนาะกระบะหลายแบรนด์ขับมาแนะนำให้ลูกค้าก็
ใช่ค่ะ
งวดถูกๆครับส่งสบายๆครับคันนี้เป็นโตโยต้า รีโวนะครับตัวนี้ปี 2015 นะครับผมตัวนี้
ปี 2015 นะคะราคาอยู่ที่ 410,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้า
ครับผมคันนี้งวดอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะแม่
7,000 กว่าบาทนะคะ
ใช่ครับตัวนี้ผ่อนแบบสบายๆขับไม่แพงนักก็แนะนำให้คันนี้นะครับผมเป็นโตโยต้าด้วย
ตัวนี้เลยนะคะ ใช่ค่ะเป็นโตโยต้าแบรนด์หลักนะคะเป็นรีโวสีเทานะคะราคาอยู่ที่
ครับผม
410,000 บาทเท่านั้นนะคะงวดเบาๆนะคะ
ครับ
7,000 กว่าบาทต่องวดนะคะ
ใช่แล้วก็รถคันนี้แล้วก็เราก็ ตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับผมก็เช่นเคยครับรถของเราครับก็จะใส่แม็กใหม่ยางใหม่ให้ทุกคันนะครับลูกค้าที่มาซื้อรถกับเราในช่วงนี้เนาะครับคือเราจะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใส่แม็กใหม่ยางใหม่ให้ไปแบบนี้เรียบร้อยไปเลย
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายลงแม็ก
ครับผม
ให้เรียบร้อยยางใหม่เรียบร้อยอันนี้คือไม่มีค่าใช้จ่ายลูกค้ารับรถที่0 บาทเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ครับลูกค้าซื้อไปก็ใช้กันยาวๆไปเลยครับไม่ต้องได้ไปเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางอีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมก็เป็นทางเลือกนะครับผมลูกค้าที่อยากได้งวดถูกๆโตโยต้านะครับตัวนี้ปี 2015 นะครับงวด
15 นะคะ
7,000 กว่าบาท
งวด 7,000 เบาๆค่ะเอาเดี๋ยวเรามาดูคันที่2กันนะคะ
ครับผม เป็น Isuzu ครับ Isuzu All New นะครับตัวนี้เป็นตัว
สีขาวหล่อๆเลย
1.9 ครับ 1.9 ตัว Z นะครับตัวนี้เป็นปี 2015 เหมือนกัน
ปี 2015 ราคาอยู่ที่ 450,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้า
ครับผม
เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งที่ลูกค้าสามารถจับต้องได้งวดเบาๆอยู่ที่ 8,000 เท่านั้นนะคะลูกค้า
ใช่ครับ
ตัวนี้เหมือนกันนะคะมีแม็กใหม่ยางใหม่ให้เรียบร้อยอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันรับรถที่0 บาทค่ะ
ตัวนี้ได้สีขาวด้วยครับ
ได้สีขาวนะคะ
สีที่กำลังได้รับความนิยมนะครับสีขาวแล้วก็ใส่ล้อแม็ก
ใช่ค่ะ
สีดำลายเวลแบบนี้ให้หล่อๆเลยครับ
เดี๋ยวให้น้องเข้ามา ดูแม็กสวยมากเลยนะคะลูกค้า
ครับ
แม็กใหม่เลยนะคะ
รถสีขาวเนาะรถสีขาวแล้วก็ล้อแม็กลายเวลสีดำแบบนี้ก็ match กันมากครับ
ใช่ค่ะ
match กันมากก็ส่วนมากก็ลูกค้าก็กำลังเป็นที่นิยมใช่ครับ
มันสวยมากเลยนะคะพ่อ อันนี้ก็คือ จัดทรงลงล้อไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะรับรถ0 บาทเหมือนเดิมนะคะ
ครับ ครับของเรามีบริการ
บริการถึงหน้าบ้านเลยนะคะเซ็นสัญญาถึงหน้าบ้านมัดจำแค่100 เดียวเท่านั้นนะคะลูกค้า
ครับมีบริการไปส่งด้วย
ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
ครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆก็
ใช่
สามารถออกได้ครับเรามีบริการ เซ็นสัญญาเนาะเซ็นสัญญาถึง ต่างจังหวัดด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับผมถ้า
ลูกค้าอยู่ที่ไหน แจ้งมาได้เรามีเซ็นทั่วประเทศนะคะ
ครับผม
ลูกค้าส่งรถฟรีเหมือนกัน
เรื่องอนุมัติเราก็มีรถสไลด์รถอะไรไปส่งถึงหน้าบ้าน
ใช่ค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ครับไม่มีค่าใช้จ่าย โอเคครับก็
โอเค เดี๋ยวเราไปดูคันที่3กันเลยนะคะ
ตัวนี้มาดู สีขาวอีกเช่นเคยครับแต่ว่าเป็นแบรนด์ของนิสสัน นาวาร่าครับตัวนี้เป็นตัว NP 300 ตัวนี้เป็น เครื่อง 2.5e เนาะปี
ใช่ค่ะ
2018 ตัวนี้ 350,000เอง
รถคันนี้นะคะ เบาๆ
งวด
เป็นรถที่กำลังนิยมขายดีมาก
ครับผม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้งวดอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาท
6,000 แต่ดู body ของรอบๆคันก็คือใหญ่สวยเลยนะคะ
ครับ ได้รถปีใหม่ด้วยไงรถตัวนี้ปี
งวดถูก
2018 ครับแต่ว่างวดนี่ ต้องพูดถึงว่า ถูกมากงวด 6,000 กว่าบาทนะครับผม
6,000 งวด 6,000 ลูกค้าได้ตัวนี้ไปใครสนใจรีบจับจองเลยนะคะ ตัวนี้มาเร็วแล้วก็ไปเร็วเหมือนกันนะคะ
ครับตัวนี้เป็นตัว E ด้วยไหมตัว E มันจะ ลักษณะจะเป็นตัวกระจังหน้าจะเป็นตัวโครเมียมเนาะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกด้วยตัวนี้เป็นตัว E มาจากโรงงานนะครับแล้วก็มีล้อแม็กมาจากโรงงานกระจกมองข้างเป็นโครเมียมด้วยครับ
โดยรวมคันนี้ถือว่าโอเคมากนะคะ ลูกค้าทั้งภายนอกภายในนะคะ จากโรงงานหมดเลยอันนี้คือเดิมๆจากโรงงานนะคะ
ใช่ครับ ตัวนี้เดิมครับตัวนี้คือล้อแม็กเดิมจากโรงงานด้วยครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
รถนี่ ไม่ได้โหลดไม่ได้อะไรนะครับเป็นสเปคมาจากโรงงาน standard โรงงานเลยเกียร์6
ใช่
speed แล้วนะครับนิสสันนาวาร่า NP 300ครับแล้วก็เบาะนี่จะเป็นเบาะผ้าสีครีมนะครับผม
คันสุดท้ายนะคะ
ครับ
เป็น Isuzu D-Max นะคะ ตัวนี้
ตัวนี้เป็น4ประตูด้วยครับ4ประตูยกสูง
ใช่ค่ะรอๆเลยนะคะ สีดำ
ใช่ครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2.5 นะครับ 2.5 ตัวนี้ปีอะไรครับแม่
ปี 2012 นะคะราคาเบาๆเหมือนกันนะคะเป็นแบรนด์หลักแต่ว่าราคาย่อมเยาวมาก
อ๋อปี 2012 นะครับ ครับ
คันนี้งวดอยู่ที่ 8,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าได้4 ประตู
8,000 กว่าบาท ครับผมลูกค้าได้4ประตู All New ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นตัวยกสูงด้วยนะครับก็ที่สำคัญนะครับโดดเด่นเลยคันนี้
ใช่ ค่ะ
เจ้าของเดิมเนาะแต่งล้อแม็กมาให้เรียบร้อยนะครับผมมีล้อแม็ก
สวยมาก ใช่ค่ะ
ลายเท่ๆนะครับผม
แม็กรุ่นนี้เป็นแม็กหายากด้วยนะคะ สภาพยาง
เป็นสไตล์แบบออฟโรดเนาะกึ่งออฟโรดนะครับผม
ค่ะ สวยมากมันเข้ากับสีดำนะคะ
ครับผมแล้วก็มีคิ้วล้อให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ ตกแต่งด้วย ครอบไฟหน้านะครับผมเป็นสีดำด้วยครับครอบไฟหน้าแล้วก็ครอบมือเปิดด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือมาจากลูก เจ้าของเดิม
เจ้าของเดิมนะครับคือรถสภาพซื้อมาแบบนี้
ยังไม่ ใช่ค่ะ
ครับผมถือว่าเจ้าของเดิมนี่ดูแลรักษาได้ดีมากนะครับผม
สวยมาก ข้อดีของการซื้อ4ประตูนะคะ ก็คือมันเป็นรถที่ใช้บรรทุกน้อยสภาพถึงแม้ว่าจะเป็นปี 12 นะคะ ปี 2012 แต่ว่า สภาพนี้ก็คือ
สภาพให
ใหม่แน่นอนนะคะสภาพนี้ได้เลย
ม่ครับเพราะว่ารถ ด้วยสี่ประตูนี้มันเป็น ไม่ใช่รถ ใช้งานไม่ใช่รถกึ่งใช้งานมันเป็นรถกึ่งครอบครัวประมาณนี้ครับก็ส่วนมากก็จะการใช้งานนี่ก็จะน้อยครับ
บรรทุก ใช่ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเป็น รถปีลึกหน่อยครับแต่ว่าสภาพนี่ก็ พอใช้แล้วก็งวดก็ถูกด้วย
ใช่ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยว พาดูห้องโดยสารกันนะคะนะคะ ก็คือเป็นสีดำหมดเลยนะคะ
อ๋อตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้ด้วยใช่ไหม
เกียร์ออโต้นะคะขับง่ายมากเลยได้รถปี
อ๋อเกียร์ออโต้
2012 สภาพดีมากได้เกียร์แถมได้เกียร์ออโต้ไปด้วยนะคะ
ครับ ครับผม สวยมาก
เพดานนะคะ อยากให้ดู ใหม่มาก ก็คือรถ4ประตูสภาพมันได้อะค่ะถึงแม้ว่าปีจะปี
ครับผม
12 นะคะ แต่ว่าสภาพถือว่าโอเคมากๆ เป็นอีกหนึ่งคันที่แนะนำมากๆเลยนะคะ ลูกค้าว่ารถคันนี้ลูกค้าได้ใช้ไปคนไหนเร็วก็คือได้เลยนะคะคันนี้
ตัวนี้เรานานๆทีกว่าจะได้เข้ามาเนาะส่วนมาก
ใช่ค่ะมันหายาก
รถปีลึกแล้วนี่สภาพแบบนี้นี่มันก็หายากหายาก
สภาพมันไม่ได้ ใช่ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่ารถปีลึกปีเก่าแล้วส่วนมากถ้าสภาพมันไม่ได้นี่เราก็ไม่ซื้อเข้ามา
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็ ต้องบอกว่านานๆทีกว่าจะได้มานะครับผมแล้วก็ถ้าได้มานี่ก็ต้องบอกว่าไปไวมากนะครับก็ลูกค้าท่านใดที่กำลังหาอยู่นะครับอยากได้4ประตูยกสูงนะครับเกียร์ออโต้เป็นตัว
ใช่ค่ะ
New ด้วยแล้วก็แต่งเท่ๆให้แบบนี้ก็ รีบรีบเลยรีบรีบทักเข้ามาเลยนะครับผม
รีบเลยนะคะเป็นตัวเลือกที่แนะนำมากๆเลยนะคะลูกค้านะ
ครับ ใช่ ครับผมก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังหารถยนต์ไว้ใช้งานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือว่ารถกระบะเนาะช่วงนี้ทางร้านของเราภูมิเจริญวังสามหมอนะครับทุกสาขาของเรามี4สาขาเนาะครับที่สำนักงานใหญ่นะครับภูมิเจริญวังสามหมออยู่ ถนนเส้นหลักครับวังสามหมออำเภอศรีธาตุเนาะครับวิ่งไปอุดรครับแล้วก็อีกสาขาหนึ่ง
ข้างสผอนะคะ แล้วก็ข้างสผอ
ครับ
บ้านผืออีกสาขาหนึ่งแล้วก็โนนสูงอีกสาขาหนึ่งนะคะ
ครับแล้วก็กับโปรโมชั่นของเรานะครับทุกสาขาตอนนี้ก็คือจองแค่100 เดียวครับจองแค่100
ค่ะ
เดียวแล้วก็ออกรถนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็เรามีบริการส่งฟรีถึงหน้าบ้านไม่ว่าจะเป็นเซ็นสัญญาหรือว่าส่งมอบรถ
ถึงหน้าบ้านนะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมถ้าลูกค้าประวัติดีเนาะโปรโมชั่นอีกช่วงนี้นะครับแล้วลูกค้าประวัติดีเรามีบริการ ช่วยผ่อนนานถึง6 เดือนด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับผม
เหมือนเดิมนะคะ รถของเราการันตีด้วยเจ้าของขายเองนะคะลูกค้า
ครับผม
ถ้ามีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำไฟไหม้นะคะ ยินดีคืนเงิน 100% นะคะลูกค้าสบายใจได้นะคะ
ครับผม ใช่ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมภูมิเจริญวังสามหมอนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องทาง
ใช่ค่ะ เพจนะคะ
ครับผม
รถมือสองภูมิเจริญวังสามหมอนะคะ YouTube นะคะ
ครับ
เจ้าของรีวิวนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ครับผมเดี๋ยว
เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ